ดำรงอยู่ว่ากำลัง ไหนกำหนดรู้ภาวะจริงด้วยจิตใจ รู้ทุกสิ่งที่เป็นไปขณะปัจจุบัน ผู้ละโลกไป ล้วนได้พบผลกรรมตนสร้างสรรค์ประสบทุกข์มีสุขปะปนกัน มีคืนวันอันยืดยาวเกิน ประมาณ ต่างมุ่งหวังผลบุญเมืองมนุษย์เมื่อได้หลุดวิบากกรรมมหาศาลเมื่อแรงบุญอุทิศถึงจึงชื่นบาน จากลูกหลานญาติมิตร สนิทส่งไป